สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูหุ้น สแกนหุ้นกันก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะ สังเกตการว่ามีตัวไหนที่พร้อมที่จะลงทุนได้บ้างนะครับ เข้าไปในนะครับการสแกนนะครับ แล้วก็เข้าไปใน ตัวที่เราตั้งสแกนเอาไว้ไปดูนะครับว่าที่เราจะต้องสแกนเจอนั้นราคาแต่ แปดสิบ บาทลงมานะครับ แล้วก็ ต้องมีวอลลุ่มเยอะตั้งแต่ เก้าพัน เค เก้า เค ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ ก็กด Run Screen เข้าไป ก็จะได้มา สาม ตัวเจ๋งๆนะครับ สาม ตัวเจ๋งๆอย่างไรครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ มีโอกาสทำเงินอย่างไรนะครับ ไปดูจังหวะของการทำเงินนะครับ จังหวะของเขาเขาก็บอกว่าโอ้โหตรงนี้จังหวะสวยงามนะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราดูนะครับ ต้องดูสังเกตว่า ถ้านะครับ ถ้านะครับ ราคานั้นนะครับ ขึ้นอาจจากขึ้นจากใต้สุดนะครับ ก็จะสามารถไซด์เวย์ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในหลักการของ ของลุงเล่นหุ้นนี่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band นะครับ เจอกับ Linear Regression สิ่งที่เขาทำคือเขาจะผลักฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ Bollinger Band เจอกับ Linear Regression สูงสุด เขาจะผลักลงมาต่ำสุด เมื่อผลักลงมาต่ำสุดเสร็จ มันเจอ Bollinger Band และ Linear Regression ต่ำสุด มันก็จะผลักตัวเองไปฝั่งตรงข้ามคือสูงสุด เพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะที่จะเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้น TCAP นะครับ น่าจะทำกำไร และจะทำกำไรจากตรงไหนถึงตรงไหนครับ เขาจะทำกำไรจากราคาปัจจุบันที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนี่นะครับ แล้วก็ไปสูงสุดที่กรอบ Linear Regression สูงสุดสีเขียวนะครับ โดยนะครับเราจะเห็นว่า ราคามีช่วงจังหวะราคา ในวันนี้นั้นนะครับ ถ้าเราจะเก็งกำไรจากวันนี้ถึงอาณาถึงอาทิตย์หน้านะครับ ก็จะได้จังหวะเก็งกำไรจากราคาเริ่มต้น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไปถึงราคา ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบหก บาท ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ดีไม่ดีอาจจะทะลุขึ้นไปที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่คือจังหวะที่เราเก็งกำไรใน หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง วีก็ได้นะครับ แต่แม้ว่านะครับมีวอลลุ่มเข้ามาเป็นวอลลุ่มส่วนใหญ่ที่ขายนะครับ วอลลุ่มส่วนใหญ่ขายอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ที่ผ่านมานะครับ แต่ ราคายังมันยังเป็นยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อไปชน overbought นะครับเพราะนั้นราคามีโอกาสที่เดินทางขึ้นไปที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ และตอนนี้ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ยืนยันด้วยการขึ้นด้วย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็ยืนเหนือเส้น Zero นี่คือโอกาสอันดีนะครับของ TCAP นะครับ จังหวะนี้ TCAP ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ คือจังหวะที่เรา จ้องเก็งกำไรกันนะครับ ท่านก็ ค่อยๆทำใจเย็นแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับว่าการทำเงินตั้งแต่จากตรงนี้ไปเราเริ่มสตาร์ตตรงนี้ถึงตรงนี้นั้น มันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า และจาก indicator ต่างๆ นั้น เอื้ออำนวยหรือเปล่า ให้ท่านพิจารณาจากสิ่งนี้นะครับ อย่าพึ่งไป ต่อต้านหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ค่อยๆ จับตาดูไปถ้าเกิดท่านยังไม่เชื่อ แต่ท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปจาก channel นี้แล้ว ท่านจะเห็นจังหวะและโอกาสที่ทำกำไรนะครับ มาที่ตัวที่ สอง นั่นก็คือ BGRIM นะครับ BGRIM เป็นจังหวะขาขึ้นและราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไป แม้ว่าราคาขึ้นไปชนแนวต้านแล้วนะครับ ขึ้นไปชนแนวต้านครั้งที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ และราคายังคงมีโอกาสที่จะไปฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยนะครับถ้าราคาจะไปฝั่งตรงข้ามของ BGRIM ยังคงมีจังหวะขาขึ้นโดยเขาจะมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะ sideway แล้วก็ชนมาฝั่งตรงข้ามตรงนี้ เพราะนั้น ตัวนี้ก็อาจจะต้องรอจังหวะหรือ อดทนถือต่อไปนะครับ เพราะยังไงราคาก็จะมาที่ ราคา ทางขวาก็คือ สิบ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทนะครับ แนวรับแนวต้าน สิบสี่ สิบห้า บาท ส่วนที่จะกลับขึ้นไปทำกำไรที่ สิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์นั้นก็ ยังมีโอกาสนะครับ เพราะอะไรครับ volume ทะลักเข้านะครับสำหรับ BGRIM นะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะทำเงินนะครับ ราคา volume มาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด million เมื่อวานนะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างนะครับ ยังคงเกาะติดใกล้ๆ overbought ไปที่ หกสิบสอง นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยิง sideway ออกด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นทำกำไรสูงสุดของรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราเล่นจากรอบนะครับจะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น เป็นถึงจุดสูงสุดและทำกำไรไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องรอรอบถัดไปนะครับ จากที่เห็นก็คือ ราคานะครับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท แล้วก็ขึ้นไปที่ สิบหก สิบเจ็ด บาท ไปถึง สิบแปด บาทนะครับ นี่คือ แนวโน้มของ BGRIM นะครับ ก็คือท่านตอนนี้ก็คือท่านอาจจะต้องอดทนถือไปให้ราคาไปที่ สิบแปด บาทนะครับ ส่วนจะไปอีก สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์นั้นก็ต้องอดทนรอกันต่อไป นี่คือจังหวะขาขึ้นของ BGRIM นะครับ มาที่ตัวที่ สาม นั้นก็คือ THG นะครับ THG ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและเป็นแนวโน้มที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชน แนวต้านนะครับ ที่เส้น linear regression สูงสุดนะครับ อาจจะไปชนแนวต้านที่ราคาใกล้สุดก็คือ แปดจุดห้าสาม บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่แนวต้านนะครับ แม้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังคง มีหลายเครื่องมือที่บอกว่ายังคง ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่เป็นจังหวะขาขึ้นถ้าเราดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นชี้ขึ้นนะครับไปที่ ห้าสิบหก นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี แล้วก็แม้ว่ามี volume ขายเสียส่วนใหญ่อยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ million นะครับ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นพุ่งเหนือเส้นสัญญาณพุ่งเหนือเส้น zero นะครับ เป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวที่เห็นเห็นยังเป็นขาขึ้นก็คือ อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือจังหวะที่เราจะเข้าเก็งกำไรและอดทนถือต่อไปให้ราคาของ THG นั้น พุ่งขึ้นไปที่เส้น สองร้อย วัน และมีโอกาสไปทดสอบที่เส้น สองร้อย วันด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา แปดจุดแปดสาม บาทนะครับ ของเส้น สองร้อย วันนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ก็เหมือนกับว่าเรามาเห็นก่อนนะครับ เห็นก่อนจังหวะที่จาก เจ็ด บาทจะขึ้นไป แปด บาท เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดู นี่คือจังหวะและโอกาสที่เราสแกนเจอ แล้วก็ท่านนักลงทุนก็เล่าก็เราก็เล่าให้ท่านนักลงทุนฟังว่าโอกาสที่ทำกำไรจาก เจ็ด บาทไป แปด บาทนั้นก็ยังคงมีนะครับสำหรับ THG ก็เหมือนดูว่ามันมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ แต่ก็ต้องค่อยๆจับตาดูนะครับ แล้วตัวนี้ ตัว เอฟ สี่สิบห้า ก็จะค่อยๆรายงานผลการดำเนินงานออกมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ มีการ เอ็กซ์ อาร์ ไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ THG ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะใช้ หลักการในการมองให้ออกนะครับ โดยนะครับเราจะดูหลักการใหญ่ๆนะครับของการเคลื่อนที่ของราคานี้จาก จากราคานะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อราคานะครับเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ สูงสุดต่ำสุด สูงสุดต่ำสุดเป็นเป็น เป็นวัฏจักรไปอย่างนี้นะครับ ราคาจะขึ้นจะลงอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าราคามันขึ้นมันลงอย่างนี้ตลอดนะครับ เป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลื่อนที่นะครับ มีอ่า linear regression เป็นตัวกรอบใหญ่ แต่กรอบเล็กตรงตรงกลางๆหรือตรง ตอนที่มันทำงานก็คือกรอบของ Bollinger Band นะครับ แล้วความสำคัญของมันก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band กับ linear regression มาชนกัน มันจะผลักดันราคาให้เป็นฝั่งตรงข้าม นะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ นี่คือ หลักการง่ายๆของหุ้นนะครับ ที่เราจะเข้าเก็งกำไรในจังหวะนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าใจแล้วท่านก็จะ มองออกว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรที่จะรอ และจังหวะไหนที่ จะต้อง ทำกำไรอย่างแท้จริงนะครับก็โปรดสังเกตจากเหตุดังต่อดังดังที่เล่าให้ท่านฟังดังนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมองออกและเข้าใจจังหวะของกราฟนะครับและกราฟมันเป็นเหมือนกันหมดนะครับกราฟมันก็จะขึ้นจะลง เมื่อ Bollinger Band เจอ Linear Regression มันก็จะผลักราคาไปฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นมองจากตรงนี้ท่านจะเข้าเก็งกำไรได้อย่างถูกต้องนะครับ ท่านลงทุนก็ มีน่าจะมีความกำไร มองได้จากกำไรแล้วก็ทำเงินได้อย่างเดียวนะครับ หวังเป็นอย่างนี้ทุกคนจะตั้งร่ำรวยแล้วก็ มองเห็นโอกาสแล้วก็ใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านชื่นชอบแนวโน้มเช่นนี้นะครับและการมองแนวโน้มโอกาสต่างๆนะครับก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ